สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านกระหล่าง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านกระหล่างพี่น้อง อันนี้คือแบบว่าในกลางหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ บรรยากาศพี่น้อง ก็เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเก่าแก่ แล้วก็บ้านไม้ก็หลายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านกระหล่างเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบเฮามาถ่ายกลางหมู่บ้านพี่น้อง ปกติแล้วคลิปเฮาก็สิถ่ายแบบตั้งแต่หน้าหมู่บ้านเขาเจ้ามาเนาะ แล้วก็มีป้ายหน้าหมู่บ้านเข้ามาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาแบบว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้อง อีกอย่างเฮาหาป้ายบ่เห็น เฮาก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายป้ายหมู่บ้านเนาะ แล้วเฮาก็แบบมาถ่ายกลางหมู่บ้านให้ FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวได้เบิ่งเนาะ บางคนแบบว่าทางฝั่งลาวไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็แบบว่า บางทีก็มีแน่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เวลาเฮาเห็นคลิปแบบว่าตามหมู่บ้านต่างๆ เฮาค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดฮอดบ้านคิดฮอดหยังเนาะ แบบว่ามันมีความคิดแบบนั้นขึ้นมาหั้นนะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรยากาศคนชนบทก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าบ้านนอกเฮาเนาะ มันก็อยู่กันแบบว่าเรียบง่ายนะพี่น้อง อยู่กับแบบว่าธรรมชาติเนาะ มื้อนี้เฮาก็ค่อนข้างที่จะมาค่อนข้างที่จะไกลจากหมู่บ้านเฮาหลายหลักอยู่พี่น้อง หลายกิโลอยู่เนาะ ที่เฮาเข้ามาในหมู่บ้านเขาเจ้า ในหมู่บ้านนี่แบบว่า เวลาเขาเจ้าเจ็บเป็นอุ่นมานี่พี่น้อง ก็สิไปหาแพทย์หาหมอก็สิยากแหน่ มันก็ค่อนข้างที่จะไกลในเมืองแหน่เนาะ เพราะว่าในหมู่บ้านนี่ก็สิแบบว่า เวลาเจ็บเป็นอุ่นมาเขาเจ้าก็สิขี่รถแต๊กๆ หรือว่ารถไถเนาะ ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่ามันก็เป็นหมู่บ้านแบบบ่ใหญ่เด้พี่น้อง เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เนาะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ มันเป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ แล้วก็เขาเจ้าก็อยู่อาศัยกันแบบอยู่กันแบบเรียบง่ายเนาะ ชนบทก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าบ่คิดหยังมันก็อยู่กันแบบสบายเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาคิดมันก็ หดหู่ใจอยู่เด้พี่น้องเนาะ ตามชนบทในโลกปัจจุบันนี่เนาะ มันยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเด้ มันบ่คือสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนนี่แบบมันบ่ได้เปลี่ยนไปขนาดนี้เนาะ เพราะว่าชนบทปัจจุบันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอาศัยโลกภายนอกหลายขึ้นเนาะ แตกต่างกับแบบว่าสมัยก่อน สมัยก่อนก็สิแบบว่าบ่ค่อยแบบว่าอาศัยโลกภายนอกปานใด หมายความว่าแบบว่ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่พี่น้อง เขาเจ้าก็สิเอางัวเอาควายเฮ็ดเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็รถอีแต๋นหรือว่ารถแต๊กๆ เนาะ รถไถเดินตามนี่พี่น้อง ที่เขาเจ้าแบบเอามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ โลกมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ตามยุคตามสมัยนะ มันก็บ่คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเนาะ รุ่นปู่รุ่นย่าเฮาในสมัยนั้น มันก็คิดไปก็สิแบบว่า คือสิมีความสุขเด้พี่น้อง บางทีเนาะ คันเฮาคิดกลับกันหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามันบ่วุ่นวาย มันบ่ต้องดิ้นรนขนาดนี้เนาะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีและข้อเสียพี่น้อง ตามยุคตามสมัยเนาะ ถามว่าความเจริญนี่มันก็มีข้อดีของมันพี่น้อง แล้วก็กับคนสมัยก่อน สมัยก่อนก็มีข้อดีของมันอยู่ในนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็มีแบบว่ามันห้ามบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ โลกใบนี้มันก็ต้องไปตามกาลเวลา หรือว่าไปตามแบบยุคตามสมัยเนาะ เฮาสิห้ามแบบว่าให้โลกแบบบ่หมุนบ่ปิ้นบ่หยังไป มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง มันก็ต้องหมุนไปตามกาลเวลาของมันเนาะ เพราะว่าเพิ่นกำหนดออกมาแบบนี้เด้พี่น้อง ตามธรรมชาติเนาะ ในหมู่บ้านนี่สิรู้สึกว่าสิมีแบบว่าเฮือนบ้านปูนนี่รู้สึกว่าสิมีแค่สองหลังพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นแบบว่าบ้านไม้บ้านหยังพี่น้อง สิบ่ค่อยมีบ้านปูนเนาะ ที่ห่างไกลความเจริญมันก็คือว่า คืออย่างที่ฮู้กันแหละเนาะ ส่วนหลายก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดสร้างบ้านปูนบ้านหยังเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเจ้าสร้าง เขาเจ้าก็สิแบบก่อพื้นเลยพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นบ้านสองชั้น แบบว่าข้างเทิงก็สิเป็นแบบว่าบ้านไม้เนาะ ข้างล่างก็สิเป็นปูนนะ ส่วนหลายตามชนบทก็พี่น้องก็เห็นเนาะ คลิปเฮาเวลาเฮาไปถ่าย ส่วนหลายก็สิเป็นบ้านสองชั้นแบบนั้น นี่พี่น้อง คือบ้านหลังนี้เนาะ บ้านทางหน้าเฮานี่ เห็นบ่ ส่วนหลายเขาเจ้าสิบ่พังบ่ม้างถิ่มเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิก่อพื้นขึ้นเลยเนาะ มันสิเป็นแบบนั้นเนาะ ตามชนบทเขาเจ้าแบบว่าเสียดายพี่น้อง แบบมาม้างมาพังถิ่มมันเสียดายสิ่งของ อันนี้เขาเจ้าก็เลยแบบเลือกที่จะแบบก่อพื้นขึ้นเลยพี่น้อง แบบเป็นสองชั้นเนาะ ข้างบนนี่ก็สิเป็นแบบว่าเป็นไม้ ข้างล่างก็สิเป็นปูนเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นแบบนั้น ตามชนบท สปป ลาว นี่บรรยากาศก็ดีมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นในต้นมะยมพี่น้อง ต้นมะยมดกดกดกดอกหลายขนาดพี่น้อง ปะ เลาะกันต่อเนาะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ก็สิเบิดแล้วแหละพี่น้อง ก็ออกไปนี่ก็อาจจะเบิดแหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะ เฮาก็มาถ่ายบรรยากาศแบบชีวิตคนชนบทให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ ที่แบบเสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ที่เข้ามาติดตามคลิปเฮา คลิปเฮาก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง เฮาก็เลาะถ่ายตามหมู่บ้านต่างๆ เนาะ ที่เฮามักไปถ่ายหยังนี่ หนึ่งมานี่คือแบบเฮามักนี่คือแบบเฮาอยากเก็บบรรยากาศเก่าๆ ไว้พี่น้อง ไว้เบิ่งเนาะ เวลาเฮาเฒ่าเฮาแก่ เฮาสิแบบ คือแล้วแต่คนมักเด้พี่น้อง บางคนก็บ่มัก คือส่วนโตเฮา เฮาแม่นมักแบบนี้เนาะ เฮามักถ่ายแบบภาพบรรยากาศเก่าๆ ไว้เบิ่ง คือแบบว่ามันคิดถึงอดีตนู่นนี่นั่นเนาะ มันคิดหลายอย่างพี่น้อง สมัยเฮาอยู่กรุงเทพนี่ เฮาไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี่ เฮาสิมักหาเบิ่งคลิปแบบเขาเจ้าเลาะตามหมู่บ้านต่างๆ เบิ่งแล้วมันมีความสุขดีเด้ อันนี้คือความคิดส่วนโตเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนเฮาก็มักสิบ่คือกันพี่น้อง บางคนก็สิบ่มักแบบภาพแบบนี้เนาะ บรรยากาศแบบนี้ก็แล้วแต่เนาะ มันความมักแต่ละคนมันก็ย่อมสิบ่คือกันอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เลาะออกมาท้ายหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วพี่น้อง แล้วก็ไอ้ถัดไปก็สิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านหยัง เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเข้ามาเนาะ เพราะว่าที่เฮาเข้ามานี่มันค่อนข้างที่จะไกลเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยมา แต่ว่าถามทางมาพี่น้อง เพื่อมาถ่ายแบบบรรยากาศแบบบ้านๆ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะ เว้าให้บ่ได้เนาะพี่น้อง หลายปีไป 10 ปี 20 ปีไปเนาะ บรรยากาศแบบนี้อาจจะบ่มี หรือว่าอาจจะมีน้อยลงเนาะ เพราะว่าตามยุคตามสมัยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ บ่ว่าสิเป็นไอ้ฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม